ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม อันนี้เป็นอัญมณีนะครับผมอันนี้กำลังจะบานนะ ดอกจะออกแบบนี้ดกๆเป็นช่อแบบนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับผมมีอยู่ในชุดครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกัน อันนี้เป็นดอกชั้นเดียวนะ อันนี้เอกมงคลแต่ว่าดอกออกมาดูแปลกๆไปหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วนะไม้เก่าๆที่ทำดอกก็เป็นชั้นเดียวนะ ชั้นเดียวติดใบด่างให้ด้วย อันนี้เป็นชั้นเดียวมาตัวเก่าเช่นกัน สีอันนี้ก็เป็นชั้นเดียวแหวนเพชร จะต้นเล็กหน่อยแหวนเพชร อันนี้เป็นดอกซ้อนนะติดมาด้วยก็ให้ไปด้วยก็แล้วกันเผื่อจะลองเอาไปเลี้ยงดูกันนะครับผมก็เอาไว้ดอกซ้อนจากโทนสีเหลืองหน่อย ไม่เหลืองมากอะไรประมาณนั้นแหละ5 ต้นนี้ครับผม5 ต้นเท่าไหร่ล่ะ แป๊บนึงเอ๊ะเรื่องราคาอยู่380 บาท5 ต้น ชุดนี้380 บาท อันนี้จะมีคาร์เนชั่น อันนี้ก็จะเป็น ออกโทนสีม่วงหน่อย จะออกแบบนี้แหละ ตัวนี้จะดอกใหญ่นะเป็นไม้ดอกใหญ่เวลาโตจะดอกใหญ่สวยมากตัวนี้ อันนี้ก็จะดอกใหญ่ตั้งๆแบบนี้แหละนะ อันนี้ เป็นไม้ที่แล้งน้ำเลยกิ่งเล็กหน่อยกิ่งเล็กนะกิ่งเล็กหัวก็ประมาณนั่นแหละนะ คุณได้คิดกันได้ขาดน้ำอันนี้จะเป็นอัญมณีที่ถ่าย ก่อนรายการนะตัวนี้นะ ไม่เหลือง ก็ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6 ต้นนะครับผม6 ต้น420 บาท นะ ใช่ไหม นั่นแหละตามนี้แหละ6 ต้น420 บาทนะครับผมอันนี้ก็380 บาท เดี๋ยวจะเอาไปเสียบเองนะ ตอนสมบูรณ์ดี อันนี้ถอนมาเพื่อจะเปลี่ยนลงกระถางนะเพราะกระถางเขาเล็กไป นั่นกระถาง1 2 3 4 5 6 6 ต้นนะครับผมเอาไปลองเองไหม เท่าไหร่320 บาทนะ6 ต้นนี้320 บาทเอาไปลองเสียบเองเอาไปทำทรงสูงเอาไปทำอะไรได้หมดนะ ก็มาเช้า <coughs> 6 ต้น320 บาทส่วน อันนี้5 ต้น380 บาท ราคาไม่ต่างกันหรอก อันนี้ก็6 ต้น420 บาท นะประมาณนี้แหละนะ ราคาสวน ก็อันนี้ก็ ลืม320 บาทโอเค ผมจะได้เตรียมตัวออกไปทำงานแล้วครับผมขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ